ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันนี้เขากำลังรอหลวงพ่อสด บรรยากาศภายในวัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นดีมากๆเลย ผมชอบศาลาหลังนี้มากๆเลยเขาทำได้สวยดี บรรยากาศร่มรื่นดีมากๆ มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วย เอาเอาไว้ให้เราขอโชคขอลาภ ใครที่อยากมาขอโชคลาภก็มาได้นะ พญาจระเข้ มีรูปปั้นหลวงปู่โตด้วย องค์ใหญ่ อยู่ด้านบน ผมชอบศาลาหลังนี้มากๆมากๆเลยเขาทำได้สวยดี เป็นศาลาไม้ไผ่ อันนี้เป็นองค์องค์พระราหู ใครที่เป็นปีชงปีอะไรก็มาไหว้ได้ นี่เป็นประวัติของต้นตาลเจ็ดยอด มีกุมารไอ้ไข่ด้วย มีเทพทันใจ บรรยากาศภายในวัด มีองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วย ชั้นบนนะ